มี คอมเมนต์ถามมานะครับว่า ขอ วิธีการไล่สายเอ็นให้จมน้ำหน่อยนะครับ อันนี้ตก 27 เนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่าสายมันระยะสั้นๆ เราเอาปลายจุ่มเนี่ย มันก็จมไปเองแหละนะครับ แต่ถ้าเป็น 36 ขึ้นไปเนี่ย 36 45 พวกเนี้ยขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราไม่ไล่สายให้จมเนี่ยมันก็จะลอยอยู่อย่างนั้น เวลาลมพัดเนี่ยยิ่งวันที่ลมๆแบบเนี้ยก็จะมีผลต่ออาการทุ่นด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็มาลองดู เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็ทอยไปธรรมดานะครับ อย่าทอย สุดสายนะครับ ทอยสัก 90% ก็คือเรากระดกคันขึ้นนิดนึงหน่อยก็ได้ มันจะได้ไม่สุดสาย หรือถ้ายังไม่แม่น ถ้าเราเผลอทอยสุดสาย เราก็ดึงเข้ามาหน่อยนะครับโอเค ทอย 90% นะครับ กระดกคันไว้นิดนึง พอทีนี้ เราก็วางลง ก็กระดกหางขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงท้ายคันเนี่ย ปลายมันก็จะจุ่มน้ำก็จะกด ทุ่น กดสายเอ็นลงไป จมไปโดยปริยาย ทีนี้เราก็ดึงเข้าหาตัวสักประมาณฟุตหนึ่งนะครับ 1 ฟุตหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการเช็คว่าให้ ทุ่น 90 องศากับตัว ตะขอนะครับ ดึงเข้ามา แล้วก็ พอทุ่นเซตตัวเสร็จเราก็ผลักกลับไปนะครับ ผลักกลับไปวาง อันนี้ก็ได้สายก็จะจม แล้วก็ตัวทุ่นก็จะ 90 องศากับตัวตะขอนะครับ หรือถ้ามันยังไม่จมเราก็ดึงอย่างเงี้ยก็ดึงมา ถ้าดูในคลิป อาการทุ่นที่ผมทำเนี่ยจะได้ยินเสียงเงี้ย ก็คือเป็นการ ไล่สายให้จม แล้วก็ดึงมาเช็คให้มันตัวทุ่น 90 องศา กับตัว ตะขอ หรือว่าถ้าเป็นไม้ตายก็จะเป็นตัว ตะกั่วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ การไล่สายให้จมนะครับ